ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มากันนะครับเนาะ เนี่ยเปิดออกมาเฮาเช็คครับ เป็นรุ่นสี่แถวนะครับเนาะ สี่แถวโซอ่า อ่า สี่หัวปลูกเนาะครับ เป็นแบบสองหัวนะครับ นี่เป็นแบบสองหัว เรามาลงวันนี้นะครับผม เอามาเช็คเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายถ่ายน้ำมันก่อน เนาะ กำลังเอามานะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน ถ่ายมันเครื่องเติมมันไฮดรอลิก กันนะครับ เดี๋ยวหัวมันเป็นไดเด้อเนาะ แต่วิ่งวิ่งครับสตาร์ทติดเนาะ สตาร์ทติดครับ รุ่นนี้มีทางทอด ใช้ปุ๋ยหลังนะครับเนาะ นี่คือรุ่นมันครับ เนาะรุ่น สภาพถือว่าเหมาะอยู่ครับงามอยู่ สภาพเหมาะอยู่นะครับเนาะ สภาพเหมาะอยู่ เดี๋ยวคือผู้ช่วยเพิ่นมาเช็คนะครับ เช็คกูจุดเนาะ พอเดี๋ยวเติมไฮดรอลิกดูก่อนนะครับเนาะ เราก็เช็คไปทีละจุดทีละจุดนะครับ พอมัน เปิดออกมาว่าได้เขาก็หู้เนาะอันนี้ซื้อร้านไหนก็หู้นะครับ เนาะซื้อร้านไหนก็หู้เนอะอันนี้ เอามาเขาเช็คนะครับ เช็คพอ ไปไล่ไปเป็นยางๆเนาะ เมียผมก็เตรียมลงแล้วครับ ซื้อแกบดำไว้ลำหนึ่ง นะครับ ก็ไกลนักแกละกะเอาสักกลางเดือนเลยนะครับเนาะ กลางเดือนนี้ผมก็จะลงมือเพาะแล้วก็ นี่แหละครับ มาเข้าสักกลางเดือนสักหน่อยก่อน ครับ เป็นช่วงหน้าปีนะครับเนาะปีนี้ ฝนฟ้ามาเจ้าอีกยังแควนหน่อยนะครับเนาะ เอาหรือต่างหน่อย ครับ นี่ถาดผมก็เตรียมไว้แล้วครับ เนาะ เตรียมล่างเตรียมอย่างไว้ ครับ เราต้องเช็คให้เปิดก่อนเปิดเอาไปปลูกนะปีนี้ครับเนาะ เดี๋ยวผู้ช่วยเปิดเช็คกันนั้นแล้วแล้วก็ให้มาเช็คกันนี้ นะครับ ลองดูเปิดแหมกำก่อน เนาะ ครับผมมาได้ลงมือเนาะ อันนี้ได้โอกาสหน่อยครับมีอย่างใหม่ๆมาโชว์หน่อย <laughs> ครับเนาะ ได้เช็ครถเช็คลาเดี๋ยวมันติดมันวิ่งแล้วเดี๋ยวการทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้ทำกรรมนะครับเนาะ มันเป็นได้ตอนนี้มันยังเยอะอย่างยังไม่ได้สักอย่างเลยครับ วิ่งยังได้ยังยังได้เออวิ่งได้ละ แต่ หัวปลูกก็ยังไม่ได้หมุนพอเด้อนะครับเนาะ เขา พี โอ ก็หมุนหรือหมุนก็ยังหู้เด้อนะครับเนาะเพราะไฮดรอลิกมันแห้งนะครับเนาะ มันอยู่ที่เปิดเหมือนเหมือนเขาก็หู้ กำลังมาหาเขาเนี่ยเนาะ ครับ เดี๋ยวถ้าเขาเยอะอย่างเรียบร้อยเราจะอัปเดตอาการให้ดูหมกรรมนะครับ ว่ามันเป็นได้นะครับ แต่ว่าเขาพอสภาพวันนี้มัน มันเป็นรถรุ่นใหม่อยู่นะครับเนาะ ใจได้นี้จะได้อยู่ นะครับ เป็นรถสี่แถวนะครับ สี่แถว แปดหัวปุก นะครับเนาะ ครับผมวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับที่ยังรับชมและติดตามให้อยู่นะครับเนาะขอบคุณครับ